อาการปั๊มน้ำหยุดการทำงาน หรือเมื่อเปิดแล้วไม่ทำงาน อาจมีสาเหตุมาจากเครื่องทำงานหนักจนร้อนเกินไป ระบบปั๊มน้ำจึงทำการตัดไม่ให้สามารถทำงานได้ เพื่อป้องกันไม่ให้ร้อนจนเกินไปและเกิดอาการไหม้ อย่างปั๊มน้ำเครื่องนี้สาเหตุมาจากน้ำในฝั่งขาเข้าหมดไม่มีน้ำ ดังนั้นปั๊มจึงทำงานไปเรื่อยๆ เมื่อน้ำไม่เต็มถังสักที ปั๊มทำงานไปเรื่อยๆจนเกิดความร้อน ทำให้ระบบของปั๊มนั้นก็หยุดการทำงาน และเมื่อฝั่งน้ำขาเข้ามีแล้ว เราต้องการจะเปิดให้ปั๊มทำการปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำแต่ยังไม่สามารถทำงานได้ เราจะมาดูวิธีการแก้ไขกันนะครับ ให้เราปิดเบรกเกอร์ก่อนนะครับ จากนั้นก็ปิดวาล์วน้ำทั้งขาออกและขาเข้าครับ จากนั้นผมใช้ไขควงเปิดตัวฝาจุกออกมา ซึ่งตรงนี้ให้ระวังมือนะครับ เพราะน้ำมีความร้อน ผมจะค่อยๆเปิดวาล์วน้ำขาเข้าเล็กน้อยนะครับ ค่อยๆเปิดเพื่อไล่อากาศออกไปนะครับ และให้น้ำเข้ามาแทนที่อากาศ แล้วอย่างที่สองเนี่ยตัวน้ำจะช่วยในการลดอุณหภูมิ หรือลดความร้อนของตัวปั๊มนะครับ ให้มันเย็นลง จะเห็นว่าตอนนี้อากาศได้ถูกไล่ออกไปหมดแล้วนะครับ ผมก็จะทำการปิดวาล์วน้ำขาเข้านะครับ และทำการปิดฝาจุกด้านบน หลังจากนั้นก็ทำการเปิดวาล์วน้ำทั้งขาเข้าและขาออกครับ เสร็จแล้วทำการเปิดเบรกเกอร์เพื่อให้ปั๊มน้ำทำงานครับ ก็ปรากฏว่าปั๊มกลับมาทำงานแบบปกตินะครับ สามารถปั๊มน้ำได้ปกติและใช้งานได้ปกติครับ ก็แก้ไขเป็นที่เรียบร้อยครับ